มีลูกค้าท่านใดที่ชอบเข้าวัดทำบุญหรือชอบแต่งกายให้ดูเรียบร้อยสุภาพ แต่ต้องคงความสง่าไว้บ้างไหมคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการเลือกเครื่องประดับให้เข้ากับสถานที่ จะเลือกยังไงให้เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุด วันนี้แป้งจะพาทุกท่านมาเลือกชุดเครื่องประดับที่ออกแบบมาเพื่อเสริมความสง่า เหมาะมากๆค่ะสำหรับใส่ไปทำบุญกับชุดนี้เลยค่ะ ชุดสร้อยคอเพชรซีกเทาจี้ลิลลี่สตาร์มาเริ่มกันที่ตัวสร้อยคอดีกว่าค่ะ เป็นสร้อยคอเพชรซีกเทาทรงหมวกเส้นนี้ค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะ จะดูคล้ายกับทรงหมวกเล็กๆค่ะ ที่งุ้มลงมาอย่างนี้ค่ะ ให้ความอ่อนช้อยแล้วก็งดงามมากๆ แต่ละจุดบนตัวเรือนนี้นะคะ จะฝังประดับไปด้วยเพชรซีกเทาอย่างประณีตค่ะ ซึ่งเป็นงานแบบสุโขทัยโบราณ โดยช่างฝีมือไทยของเรานั่นเองค่ะ การฝังเพชรแต่ละเม็ดนะคะ จะเป็นการฝังแบบจับขอบอย่างพิถีพิถัน ที่แนบสนิทไปกับตัวเรือนทำให้มั่นใจได้เลยค่ะ ทั้งในเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็ความสวยงาม ตัวห่วงตรงนี้นะคะ จะเป็นงานทรงข้าวหลามตัดค่ะ ซึ่งเข้ากันมากกับดีไซน์ทรงหมวกกลมๆเล็กๆ แบบนี้ ที่สำคัญตัวเรือนของเรานะคะ เคลือบด้วยทองแท้ ยี่สิบสี่ เค ค่ะมั่นใจได้เลยว่าจะไม่ลอกไม่ดำง่าย สามารถใส่แล้วก็ใช้งานได้เป็นปีๆค่ะ ให้ทั้งความคุ้มค่าและความสวยงามได้อย่างยาวนานค่ะ เส้นนี้นะคะจะมาพร้อมกับตะขอตัว เอ็ม ค่ะ ที่ให้ความแข็งแรง คุณลูกค้าสามารถหาพระเครื่องนะคะ มาคล้องร่วมกันได้ค่ะ หรือจะเป็นจี้เพชรจี้พลอยที่เรามีอยู่แล้วก็ได้เช่นเดียวกัน ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบของตัวเองเลยค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะ แป้งหยิบเป็นจี้เพชรซีกเทาลิลลี่สตาร์ตัวนี้มาคล้องคู่กับสร้อยเส้นนี้เลยค่ะ ตัวจี้เองนะคะ เขาจะมีความโดดเด่นไม่แพ้กับตัวสร้อยเช่นเดียวกันค่ะ มาในดีไซน์ของรูปทรงจั่วหรือว่าข้าวหลามตัดแบบนี้ ด้านล่างนะคะ จะประดับไปด้วยเพชรซีกเทาเม็ดเล็กๆห้อยระย้า เพิ่มความพลิ้วไหว และความโดดเด่นของจี้นะคะ อยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะพลอยลิลลี่สตาร์ที่ฝังอยู่ตรงกลางค่ะ พลอยลิลลี่สตาร์นะคะ ก็เป็นพลอยอีกชนิดหนึ่งที่มีความพิเศษมากๆค่ะ ที่เวลาเขาโดนแสงนะคะ เขาจะเผยให้เห็นรูปดาวหกแฉก ขึ้นมาที่ตัวพลอยอย่างชัดเจนค่ะ เดี๋ยวแป้งจะพามาดูตอนที่เขาเจอแสงไฟส่องนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะเปล่งประกายแล้วก็แวววาวสะดุดตามากๆ สวยงามแบบไม่เหมือนใครจริงๆค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับชุดเครื่องประดับเพชรซีกเทาจี้ลิลลี่สตาร์ชุดนี้ เป็นเครื่องประดับอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อเสริมบุคลิก และเติมเต็มวันทำบุญให้พิเศษขึ้นไปค่ะ สนใจสินค้าชิ้นไหนติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox หน้าเพจ หรือพิมพ์แอดพูนทรัพย์จิวเวลรี่ตามนี้ที่บ้านเขียวได้เลยค่ะ พูนทรัพย์ยินดีให้บริการขอบคุณค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้ เครื่องประดับไทย